ข้างหลังที่เจี๊ยบขีดไว้ก็คือเนี่ยค่ะ ตรงเส้นดำนี้เลย แล้วเขาบางทั้งหมดข้างบนอะคือบางหมด แล้วทีเนี้ยที่เจี๊ยบบอกว่าโอกาสหน้ามันอาจจะมีเพิ่มก็คือ ตอนนี้มันเข้าไปปิดแสงไฟแม่หน่อยลูก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจี๊ยบจะอยากให้เห็น วันนี้เราทำไปเท่านี้ก่อน นี่ตรงนี้ที่เจี๊ยบบอกว่าน่าจะบางเพิ่มขึ้นก็คือเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีผมหายหายไปบ้างเนี่ย ลึกๆมาแต่ตอนนี้ผมยาวไม่ค่อยเห็นชัด แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยก็คือผมหายไปเยอะ เขาอาจจะบางเพิ่มเท่าๆนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้ลงมานะ แน่นอนในอนาคตจะมองออกว่าเป็นอย่างนั้น ค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือช่างเจี๊ยบสักนะคะ ตั้งแต่บริเวณนี้นะ ช่างเจี๊ยบขีดให้ดูประมาณนี้ ตอนแรกก็คือมีความขาวนะคะ หนังศีรษะเยอะมากๆ ตอนนี้ดำ คือดำ เห็นมองไปรวมกับผมจริงด้านล่างที่แบบมีเยอะๆ ตอนแรกตรงนี้ขาว หายขาวเลยนะคะ ตรงขวัญช่วงนี้เข้มขึ้นมาวันนี้เป็นสักตอผมนะคะ แต่แบบออกมาเนียนมากๆค่ะ เห็นความแดงเล็กน้อย เห็นไหม ความแดงเล็กน้อยมากๆ เพราะว่าลูกค้าผิวดีมากแทบจะไม่แดงเลย นี่จะส่องให้ดูนะคะ ก็คือจากด้านบนตอนแรกที่เห็นแบบมีหนังศีรษะเยอะ ตอนนี้ก็เขาแบบ มีแสงลงนะ แสงสีขาวๆเนี่ย แสงสีเหลืองๆเนี่ย คือแสงของทางร้านเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ความดำเขาดำประมาณแบบ ถ้าบังแสงนะ แต่เห็นไหมคะ ก็คือแบบดำมากๆนะ เห็นเป็นแบบ เออเห็นเป็นแบบผมหนาขึ้น แล้วก็แบบมีความแบบสวยเนียนตาขึ้นดูมองไกลๆสวยมากๆ สวยมากเลย โอเคขอบคุณค่ะ